แม่มาแล้วบ่ แม่ฟอดให้บ้างแน่แม่ฟอด เอ้ยนี่ล่ะ ว่าต้องเสือกมาเฮาเขี้ยวได้ไหม เออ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 
ศูนย์ศูนย์
ถอดเกิบก่อนมั้ง เป็นอย่างคือมาถอดเกิบ
ขอโทษ
กูฟาดทีมเขาบ้างอะไรแต่เกิบเนี่ย รับแม่รับ
ท้องมีน้ำขาเอาคือมาถึงแค่ขี้ขี้บอดสูโอ้ยขอโทษนะครับมารับถอด
ด่าเลยเด้อด่าเลยเด้อผู้ใดหลินมาถึงเจ้าด่าเลย
เอาตามกันนะลูกพี่บักปอบมึงกูเป็นกระเทยได้นี่
เออ เอาบอกเพื่อนเปลี่ยนแล้วก็ต้องล่ำให้ได้เด้อ
มึงอย่าหยุดนะ เอาแล้วมันแห้งแล้วปอดไปกันเลยเนาะ
ซีซีซี
ซี่ซี่
ซออีซีพี่พี่เอ๋ย
โอ้ย
เพิ่นได้ซื้อดอกเพิ่นหัก
ท้องมีน้ำขา
เดี๋ยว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 
เออ
เนอะ
มันก็มาถือ
เจ้านั่นเล่ามาถึงเพิ่นจะจะไปด่าเพิ่น
แม่ติพี่
เออ
โอ้ย
ขี้ซี่
อีเหี้ยเอ้ย
เออด่าจะของนั่นเอาไหม
ดี
เออมาเดี๋ยว
ท้องมีน้ำขา บุญตาแม่เล่าไง
เออ
มีลูกสาวไว้ที่พร้อมลูกชายนั่นน้องหนึ่งคน เป็นชาวนามากล้น เอาทำนี่ละไป
โอ้ย
มันโดนไปว่าสุดไหม
เอาอีกแน่
ฮะ
เอาอีกแน่ แต่ยังมาล่ำเลียง
กูอยากกูห้าขับปุ่น พี่น้องเอ้ย แม่ทองมีเป็นน้ำขา มีลูกสาวเนี่ยสี่คนลูกชายนั่นผู้หนึ่งลูกชายไงนั่นซื้อเอียงก่อนพ่อเอกซื้อก่อน โอ้บักทอง
บักท้องบักท้อง
บักทองมีเป็นลูกชายโกกอาศัยเพ่งมันพลอยลา เอ้า มึงมึงซื้ออย่างเนี้ย
แม่
เจ้าเป็นคนตั้งให้เจ้าจำซื้อลูกเลยว่าสี่คน
แม่เจ้าเป็นคนตั้งให้เด้
ทองมี กูจำได้แต่อีนี่ผู้เดียว อีขาดทุน มาลีมาลา
ว่าหวาน
บะ เมื่อนี้ที่พาลูกสาวนี่ไปวัด ทำบุญทำทานแต่ว่าบักท้องนี่ออกไปไถนาแต่เช้าแล้ว เฮ็ดบุญให้ท่านแล้วกระเจ้าเสียวเขาเอาน้ำไปส่งลูกส่งเต้าสันนี้
แม่
เอียง
อันหนูนี่กับน้องมาลีมาล่านี่อยู่กับแม่ตลอดอยู่แต่ว่าพี่ขาดทุนน่ะมาแต่กรุงถอกกรุงเทพแม่เว้าไทยกันเล่าแน่
เดี๋ยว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 
อย่าเฮ็ดมึงอย่าเฮ็ด อีบิกี่อีบิกี่เองสัน
แม่แม่ลูกเป็นลูกคนไทยเว้าไทยกันแล้วเนี่ย
คุณแม่ค่ะ
อะไรลูก
พี่มาลีมาลามาหลอย
กูไม่ได้ซื้อมาหลอยอีขี้ขา
นี่
หนูคุยเขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เป็นยิ่งนี่ตีนตินให้มันความ
มันไปอยู่ไทยโดน
เข้าใจบ่
บอ
เอา
เอา
ให้พองสิบออีสดาน
แม่บอกกันแล้วให้มันหลู่เลียงดิ
กับผัวเป็นคนอีสาน
เพื่อให้ผัวมึง
มือคีย์บอร์ด
เป็นบ้าที่เมื่อกี้บอกแล้วไปกับเธอ
โอ้ย
ก็กูมักซีกับถ้อยแม่
ตายอยู่ดอกวันนี้
มึงใส่ค่อยปลอมมาสี่กระเทยนะ
บอจ้า
ไปจากไหน
เอาหน้าเอาหน้า
เอาจัก อ๋อเอาจักสี่แม่บ้านน่ะ
แม่
แม่ว่ามาเลยค่ะ
เอาจากไหนแม่
แม่สิพาไปทำบุญทำทานสะก่อนแล้วแล้วจังให้
เดี๋ยว มันมันเป็นลูกแม่หรือแฝดแม่คือมันคือกันแห้งแท้
จักว่าผู้ใดมาสี่กูได้อีนี่ออกมา
<laughs>
ที่แรกว่าผสมเทียมกับสมบัติหัวโตนี่
เออ
ฉันได้หมูสามได้หมูสามสายเลียดมาใส่บู
แม่ค่ะ
อะไรสิ
หนูอยากได้อะค่ะ
อยากได้อะไร
อยากได้มือกลอง
อย่าอยากได้ถอนแล้วมาตบมุกแล้วมาทัดคน
มึงอย่าไปเอา มึงอย่าไปเอามือกอง
เอาใคร
ทำไมอะ
บักเทปเนี่ยมันขาดเหล้าขาวไม่ได้ เห็นไหม
ที่รัก
คอยบอกแล้วว่าอย่าพลาด
ที่
เล่นเล่นเพลงไหนต้องกินเหล้าขาวเพลงนั้น
กระสันแล้วมาตบมุกได้ไหม
โอ้ย ไอ้เฮียเอ้ยมึงอ่ะ เอาจักสี่แม่วานอ่ะ
ไปต่อเลยค่ะ
ฮะ
เอาจากไหนแม่
อะไร
ก็ไปต่อสิก็รออยู่นี่ไงล่ะ
โอ๊ย
ไม่ใช่เป็นจีมากกว่านี้มักเกาแห้งแท้
มึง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 เชื่อไหมมึงเห็นรูปโปสเตอร์ไหม
เออ
ที่กูนั่งข้างทาสน่ะ มึงเหมือนมึงเหมือนมึงเป็นทาสเลยนะ
แม่อย่าบูลลี่ได้ไหมล่ะ
มึงจะกินสตรอเบอรี่เหรอ
อืม ไปต่อต่อไปเลย
เมื่อนี้แม่บ้านน่ะ สิพาไปวัดไปบ้าเห็นบุญเห็นท่านตะกอนแล้วแล้วจังให้อีขาทนนี่เอาเขาไปส่งอายมัน
จ้า เอา ไอ้ไอ้วันทองน่ะมีมีหมู
วันท้องพ่อมึงดิ โอ้ย
ไอ้ยังก่อ ไอ้ท้องมีน่ะมีหมูบักหลายได้แม่มีแต่ว่าสามสี่คนมีแต่รอให้อีหลาไปนั่งสามคนมาได้บ่
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแดดสิเผาผิวลูกอีหลานในแม่นี่เสีย
หนูไม่ย่างหนูไม่ย่างหนูสิไปผู้เดียว
ให้มันเป็นผู้เดียวโดดเขาลอยไปก็ได้
ให้มันไปผู้เดียวโลดมันเป็นเบาหวาน
เออมันเป็นตะวันทั้งโลกเก่า
ไป
มันเป็นเบาหวานคือแม่มัน
เออ
โอ้ยบักเป็ดมึงเอ้ย เขาเตะจะมามันยังมาตีบักสะดาน
เอาไหมห้าสี่สามสองหนึ่ง
มึง เออแก้ว มึงให้มันทันหน่อยสิ
แม่ให้โอกาสเขาตัวเมื่อไม่เมื่อไม่งานแรก
โอ้ สุมเคยมีงานแต่กูถามว่าน่ะ ฮะ เจ้าของจะเนี่ย
เออ
ตายตาย
บอกเด้อแม่เอ้ยนักดนตรีเฮา
แม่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 
อะไร
เขาบ่สี่คนเขาสี่ควายคือกูกับแม่นี่ล่ะ
ใครยกว่าเป็นควายกูเป็นคนแร่เอา
ไป
เป้มึงล่ำดูเป้ล่ำเขานั่น
เออรับข่าวดูลูก ยืนเขิน มึงลอยตีมึงนั่ง
ว่าจังไดน้อบัดนี้
มา
เป็นจะ
ลิกาเปิด มาล่ำในก่อนเดียวนี่ล่ะ มาล่ำในก่อนนี่ก่อนเดียวอีเป้
มึงอย่า มึงอย่าให้เขาจับจุดท่าน
เป็นจังไดล่ะพี่น้อ
เออก่อนไปล่ะ
ง ฟังหอดบอนตอนสิโจ
จบพอผู้ที่ฉากแรกอีเป็ด แม่ด่ามาทำไมนั่นล่ะถ้าจับทางไหนมันเป็นแบบนี้เหรออีปอบอีอีเป็ดนี่
เอาโลด มึงจะไอ้หัวหน้าเองเลยนะ
เออเอาเอาแล้วต่อ
เป็นจังไดล่ะพี่น้องตอนว่าสิไปนา เอาเข้าไปส่งพี่วันพี่ท้องมี เป็นจังไดไทยนาอยู่นาพุ่น ให้ฟังไปตอนนาเป็นจังไดนา ให้ฟัง แน่ ลูกกับแม่เสียคนวานนี้ ลูกกับแม่เสียคนทอนอี ให้ฟังเรื่องตอนนิทาน แฟนแฟน
เลยเข้าไปในห้องเอาคู่เบส
เลย
แม่เดี๋ยวลองเพลงก่อนเด้อแล้วแล้วก็จะคอยสิไปส่งเขาไอายเด้อแม่เด้อ
โอเคลูก
จ้า
เสียงเสียงไงสู
เอามูลกันพี่น้องกันแล้วกันฉากแรก
แม่มันมันหนาออกกำลังกายกัน
เออ
วันนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงภูเบศประเทศไกล ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนรอนี่หนอเป็นห่วงใย แต่ทำไมเงียบหายไปกับล
เอ๊ะเอ๊ะ
ม
แล้วฉันแล้ว
พี่ส่งไปนั้น ไปนั้นเมื่อไหร่มาแต่ปีก่อนหากก็เห็นพี่ยอ
โอ้ย
พี่ยอขึ้นบ้านยาไทยหรือว่าอาจลืมไว้แห่งสงครามทำไมจบที่จะมีเลยบ้านไทยเออ
คนละทางคนละทาง เอาเจ้าเห็นแบบนี้ละทางว่างันน่ะ
ไม่ตาย ไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่หนักหนา
เป็นไง
ข้าวปลาที่ไม่ลงเลย
น่าสงสารมาก
ไปที่อยู่คูเวต
โอ้ป๋า
มีเหตุอะไรพี่เอ้ย ไม่กลับมาเลยลงเอ้ยกับใครหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยยินต่อตัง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 หนอจะมาเปียมันก็เปียกแท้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 ขอแย่แท้นะไปโต๊ะทางอยู่ว่างทางไหนหรือไอไปเป็นเฉลย แห่งสงครามน้องเขาแล้วเออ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  ขอเสียงพี่น้องทั้งบ้านกดหัวใจรัวๆด้วยค่ะ
เอาคนโสดส่งเสียงหน่อยแล้ว